ไปครับ ออกเดินทางจากอันยังสู่ภาคใต้ หยุดยาวปีใหม่ครับ ลืมหยัง ตามหมอเราเดินทาง รถไฟ 7 โมงแล้ว ครับ มีรถไฟแล้ว รอรถไฟ ขึ้นรถไฟกัน โอ้ เกียร์ ตัว ไป ว่ามันนั่งรถทัวร์ป่ะ รถทัวร์อยู่บ้าน ไปครับ ออกเดินทางตามหาพระไตรปิฎก ฮอด ยังบ่ฮอดนะครับ ลงก่อน ขึ้นรถไฟผิดสาย โอ้ ตาย รอคันข้างหลังบัดนี้ ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน 10 นาที นี่เราลงอยู่เพียงแท็กนะครับ รอรถไฟของเรา <laughs> คันแรกไม่ใช่ โอ้ รอคันที่สอง เอาครับ มันครั้งแรกธรรมดาแหละ แต่ว่าผู้ไปหลายเทื่อแล้วติ น่าจะถูกสายแล้วนะครับ <laughs> เขาไม่ได้ลงแล้ว ถูกสายแล้ว ถ้าผิดสายอีกก็ตกเกาหลีเหนือหมดแล้วบาดนี้ เป็นทหารอยู่พุ้นน่ะ ถึงแล้วนะครับ ชุมชน แล้วว่ามีหลายงาน ก็ต้องก่อน มาฮอดแล้วครับ บรรยากาศ รอนายจ้างมารับครับ รอนายจ้างมารับ รับไป รอนายจ้างมารับ นี่ครับ ให้นายจ้างไหม VIP.